สวัสดีค่ะ Activate Clinic นะคะ คุณกำลังมีอาการเหล่านี้อยู่หรือเปล่าคะ กินน้อยแต่อ้วนง่าย น้ำหนักลงก็ยาก ขี้หนาวอ่อนเพลีย อาการเหล่านี้นะคะ อาจจะบ่งบอกว่าต่อมไทรอยด์มีปัญหานะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอตั้มด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับพบกับหมอ Dr.Tham-Thammasorn ครับ วันนี้หมออยู่กับพี่นุชนะครับ พี่นุชเนี่ยมาปรึกษาหมอเรื่องของน้ำหนักตัวลงยาก แล้วก็น้ำหนักขึ้นง่ายอ้วนง่ายนั่นเองนะครับ ก็ภาวะนี้พี่นุชบอกว่าพยายามคุมด้วยอาหารมาตั้ง3ปีแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้น พี่นุชก็เลยมาปรึกษาหมอให้พี่นุชช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อยว่าอาการเป็นยังไงบ้างในตอนนั้น
ก็อาการโดยทั่วไปที่เป็นอยู่นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเป็นอะไร แต่รู้สึกว่า ไม่ได้กินอะไรเยอะเลย กินน้อยมาก แต่ทำไม น้ำหนักเราขึ้นตลอด หรือกินอะไรแปลกๆนิดนึงก็พร้อมจะขึ้นอยู่ตลอด แล้วก็จะบวมตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สงสัยเหมือนกัน เป็นอย่างเงี้ยค่ะมา2-3 ปีแล้ว แล้วล่าสุดปีสุดท้ายนี่รู้สึกแบบบวมค่อนข้างเยอะจนลักษณะเหมือนคนท้องสัก7-8 เดือน ก็เลยมาปรึกษาหมอว่าอาการแบบนี้มันเกี่ยวกับ อะไรไหม
เหมือนน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะทยอยขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าร่างกายเนี่ยมันจะเหมือนมันบวม มันฟูอยู่ตลอดโดยเฉพาะที่ท้องเนี่ยก็จะแบบ
อืม
เหมือนคนท้องใหญ่อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ซึ่งน้ำหนักตัวก่อนที่จะมาปรึกษาหมอเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่
ประมาณ65-66ค่ะพร้อมที่จะขึ้นตลอด
ก็คือช่วง3ปีนี้มันก็เหมือนกับค่อยๆขึ้นทีละนิดไปจนไปแตะ66
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้พอมาปรึกษาเรื่องน้ำหนักตัวเนี่ยครับหมอก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่ามีโอกาสจะเป็นไทรอยด์ต่ำแบบแฝงหรือเปล่านะครับคำว่าไทรอยด์ต่ำแบบแฝงนะครับก็หมายความว่าคนที่มีอาการของฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำแต่ถ้าไปเจาะเลือดมาบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่เจอว่าผิดปกติ ก็ checklist นะครับของฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำแบบแฝงเนี่ยก็จะมีเรื่องของอ้วนง่ายนะน้ำหนักลงยากนะครับเพลียง่ายไม่มีแรงไม่ค่อยมีพลังงานตอนกลางวันนะครับผมร่วงผิวแห้ง ขี้หนาวท้องผูกความจำถดถอยนะครับนอนหลับไม่สนิทปวดข้อปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะตำแหน่งต่างๆเนี่ยลักษณะดังต่อไปนี้นะครับพี่นุชเป็นเท่าไหร่เป็นเยอะไหม
ก็เอาถ้าโดยทั่วไปเนี่ยเป็นเกือบทุกข้อแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเยอะๆนิดนึงที่เห็นง่ายๆก็เรื่องของการอ้วนง่าย
อืม อืม
อ้วนง่ายผมร่วงแล้วก็พวก ไม่ค่อยสดชื่นตื่นมาแล้วเหมือนเราไม่ค่อยได้นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอนหลับไม่สนิทอะไรประมาณนั้นมากกว่าแล้วแบบพอกลางวันนะก็เริ่มแบบเพลียๆละไม่ค่อยจะมี สดชื่นเท่าไหร่เนี่ยค่ะ
สรุปว่าตาม checklist เนี่ยครับของที่หมอได้ให้ไปพี่นุชก็ติ๊กเกือบถูกเกือบทุกข้อนั่นแหละ มีภาวะนี้อยู่ก็เลยขออนุญาตเจาะเลือดลองดูเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างแล้วผลเลือดที่ออกมาครับที่ชัดๆเลยก็คือเข้าได้กับภาวะไทรอยด์ต่ำแบบแฝง แล้วก็มีเรื่องของต่อมหมวกไตล้านิดหน่อยนะครับก็จะอธิบายในเรื่องของการนอนตื่นขึ้นมาก็ไม่สดชื่นทีนี้พอผลเลือดเข้าได้มีอาการครบนะเราก็เลยทำการรักษาพี่นุชเรื่องของฮอร์โมนบำบัดนะครับก็คือการใช้ฮอร์โมนทดแทนแล้วก็รักษามาได้ นี่จะเข้าประมาณสัก5 เดือนนี่แหละ
ค่ะ
นะครับแต่ช่วง ต้นๆเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างผลการรักษา
ก็หลังจากที่ได้รับยาไปนะคะ คือเดือนแรกเลยผลที่สรุปมามันก็จะแบบน้ำหนักลงโดยที่การออกกำลังกายไม่ได้ค่อยมีเลย
ยังไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่
<laughs> เป็นการยืดแข้งยืดขาซะมากกว่า
บริหารนิดๆ
ไม่ได้เรียกว่าออกกำลังกายแต่ว่าเขาก็ลงมาเป็น step อย่างเดือนแรกอะน้ำหนักมันก็จะลงมา2 กิโลแล้วก็เรื่อง
ก็จาก 66ก็เหลือ
ใช่
64
ค่ะ ก็แล้วก็มันก็จะแบบเรื่องความสดชื่นมันก็มีมากขึ้นตื่นมามันก็ มีอารมณ์ที่แบบอาจจะรีบไปทำงานนะอะไรนะอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เหนื่อยเหมือนแต่ก่อน
แล้ว ประมาณนั้น แล้วพอเดือนถัดมามันก็ลงมาอีกเรื่อยๆลงต่อเนื่องมาอีก
ก็คือเราเริ่มทานตัวฮอร์โมนเนี่ยครับตั้งแต่วันต้นเดือนมกราเลย
ใช่ค่ะ
เดือนกุมภาก็ลงมา2 โลเนาะมีนา
ค่ะ มีนาลงมา1 โล
ก็เป็น3 โล
ค่ะพอเมษาก็ลงมาอีก1 โลแล้ว
ก็ ลงไป4 โล
ค่ะ
ก็อันนี้พฤษภาวันที่เราอัดกันเนี่ยเทปกันก็จะเดือนมิถุนา
หลัก ค่ะ ก็
รวมแล้วตอนนี้ก็คือลงมา4 โล
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเริ่มค่อยๆหยุด
ใช่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าร่างกาย
เริ่มปรับแล้ว
เริ่มเซ็ตแล้วว่าคงต้องไปออกกำลังกายแล้วแหละ
จาก66นะครับตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ที่ 62ล่าสุดคือ62แล้วก็เรื่องอื่นๆพี่นุชว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกเรื่องการบวมของเรามันตอบโจทย์ไหม
ใช่ค่ะ เรื่องการบวมจากที่ถ้าใครเห็นเนี่ยถ้าสนิทกันก็จะทักว่า มีน้องไหมอะไรไหมเพราะว่ามันใหญ่มากมันใหญ่จนเหมือนคนท้อง8 เดือน
ก่อนที่จะรักษาใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ตอนเนี้ยก็ยุบลงแฟบลงไปโดยอัตโนมัติไม่ได้ออกกำลังกายท่าที่เน้นหรืออะไรใดๆนะคะปกติคือใช้ชีวิตปกติมากแล้วก็เน้นแค่คลายกล้ามเนื้อเฉยๆไม่ได้เน้นสัดส่วนแต่มันก็ยุบไปโดยปริยาย ซึ่งคิดว่าถ้าฟิกตัวเองให้ออกกำลังกายน่าจะได้ผลมากกว่านี้แล้วก็เรื่องของผมร่วงอะค่ะจากที่เวลาที่สระผมแล้วอะ มันร่วงที่ซิงค์อะเป็นกำเลยคราวนี้ก็เริ่มบางๆลงถามว่าไม่ได้หมดไปแต่ว่ามันเหลือร่วงน้อยลงค่ะ
เรื่องขี้หนาว
ขี้หนาวเนี่ยปกติเลยเป็นคนที่ ต้องใส่ถุงเท้านอน เราก็ต้องใช้ผ้าคลุมหัว แต่คราวนี้ก็คือถุงเท้าอะเลิกละไม่ต้องใส่แล้ว ก็ใช้แต่ผ้าคลุมนิดหน่อยซึ่งบางทีกลางดึกมันหลุดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้สึกตัวต้องมาควานหาละก็ถือว่าร่างกาย ปรับขึ้นมาได้เยอะค่ะ
ก็เห็นด้วยกับพี่นุชครับเพราะว่าในช่วงที่ทานฮอร์โมนมาได้ประมาณสัก 4-5 เดือนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะ เน้นกันเรื่องของการควบคุมน้ำหนักเราก็ต้องมีการออกกำลังกายเข้าไปผสมด้วยการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับคนที่อยากจะคุมน้ำหนักนะอยากจะ burn นะครับก็ต้องเป็นแอโรบิกโซน2หมายความว่าช่วงออกกำลังกายหัวใจต้องเต้นนะครับในระดับที่รู้สึกว่าเหนื่อยแบบพอคุยได้นะครับเกิน30นาทีต่อเนื่องขึ้นไป นะครับอาทิตย์หนึ่งก็ควรจะทำได้สัก 3-5 วันการบริหารออกกำลังกายแบบเบาๆอันนั้นยังไม่ได้ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเพื่อช่วยลดเพื่อช่วยกระตุ้นการเผาผลาญของเราเอางี้นะครับก็ดีครับโดยสรุปโดยรวมแล้วพอรักษามาได้ประมาณสัก 3-4 เดือนหมอขอเจาะเลือดพี่นุชใหม่ผลปรากฏว่าระดับฮอร์โมนของตัวไทรอยด์แล้วก็ต่อมหมวกไตดีขึ้นในระดับที่พอใจเลยแหละ
อืมขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับทีนี้เนี่ย น้ำหนักตัวที่เริ่มจะอยู่นิ่งๆตอนนี้ก็คือจะต้องอาจจะพิจารณาในเรื่องของภาวะโภชนาการเรื่องของการออกกำลังกายนะครับว่าถูกหลักดีพร้อมแล้วหรือยังแล้วก็นอนหลับดีไหมเพียงพอไหมมีความเครียดสูงไหมอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆปรับกันไปแต่โดยรวมแล้วถือว่า หมอว่าได้ผลดีนะได้ผลดีมากๆในช่วงประมาณ
ใช่ค่ะ
4-5 เดือนลดเดือนละ1 โล
ก็โดยเฉลี่ย
แล้ว ภาวะบวมที่เคยเป็นปัญหา
ก็หายไป
ก็หายไป โอเคครับให้พี่นุชช่วยฝากอะไรหน่อยถึงคนทางบ้านเผื่อใครมีอาการคล้ายๆพี่นุช
ก็อันเนี้ยค่ะโดยส่วนตัวแล้วอะค่ะเวลาเจอคนไหนที่เหมือนเราก็คือแบบท้องป่องมาเลยรู้แล้วว่าเจอเหมือนกันแน่ๆก็พยายามแนะนำให้มาคุยที่คลินิกกับคุณหมอนะคะว่าเรามีภาวะนี้ไหมเพื่อความชัดเจนเพราะมันสามารถปรับเปลี่ยนได้แก้ไขได้อย่าไปทนกับสภาพร่างกายที่เหมือนคนท้องโดยที่เราท้องไม่มีลูกเนี่ยค่ะมันเจ็บปวดนะคะเชิญค่ะ
มีลูกจะดีกว่า
<laughs> ท้องไม่มีลูกเนี่ยเครียดกว่าท้องไม่มีพ่อ
ถ้าท้องแล้วไม่มีลูก โอเคครับภาวะไทรอยด์ต่ำแบบแฝงครับเราสามารถเจอได้บ่อยมากๆในผู้หญิงที่เริ่มมีอายุสูงขึ้นนะครับแล้วก็จะสัมพันธ์กับภาวะไขมันในเลือดสูงด้วยนะเพราะว่าระบบมันมีผลต่อระบบการเผาผลาญถ้าไม่เจาะเลือดเนี่ยมักจะไม่รู้แต่ถ้าสมมุติว่าพูดถึงอาการหลายคนก็ตาม checklist เนาะก็มักจะมีนะครับดังนั้นถ้าใครฟังอยู่แล้วมีอาการตาม checklist ที่หมอคุยกันตอนช่วงกลางๆต้นๆเนี่ยก็ลองมาปรึกษาหมอได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณพี่นุชด้วย